เป็นธรรมเนียมที่เมื่อมีตัวเอกก็ต้องมีวายร้าย หนังเจมส์บอนด์เองก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎเกณฑ์นี้ครับ ซึ่งเหล่าวายร้ายในหนังเจมส์บอนด์ก็มีมากมายไม่แพ้กับเหล่าสาวบอนด์เลย ดังนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะชวนทุกท่านมาร่วมจัดอันดับวายร้ายสุดโปรดกันครับ อันดับที่ 10 คือ ดร.โน วายร้ายคนแรกในหนังเจมส์บอนด์ครับ ปรากฏตัวในภาค ดร.โน ปี 1962 สำหรับรายนี้มีความน่าจดจำเพียงแค่เป็นวายร้ายคนแรกเท่านั้นครับ เพราะนอกนั้นผมมองว่าตัวละครนี้ยังไม่มีศักยภาพพอที่จะเป็นวายร้ายที่ยอดเยี่ยมได้ เพราะบทก็น้อยและไม่ได้เก่งอะไรมากมายนัก ผมเลยยกอันดับที่ 10 ให้กับวายร้ายรายนี้ครับ อันดับที่ 9 ตกเป็นของเลอชิฟจากภาคคาสิโนรอยัลนี่คือหนึ่งในวายร้ายที่ทำให้บอนด์จุกเจียนตายได้อย่างน่าจดจำที่สุด ฉากทรมานบอนด์ในหนังภาคดังกล่าวคงจะครองใจแฟนๆและผู้ชมส่วนใหญ่ได้เป็นอย่างดี แต่ดันถูกตัดบทไปแบบง่ายๆตั้งแต่ช่วงกลางเรื่อง เลยกลายเป็นวายร้ายที่น่าเสียดายอีกคนหนึ่งสำหรับผมไปเลยครับ อันดับที่ 8 ผมยกให้กับฟรานซิสโก สคารามันกา เพชฌฆาตปืนทองจากภาค The Man with the Golden Gun หนึ่งในวายร้ายที่ดูดีและมีสไตล์ไม่แพ้กับบอนด์ครับ และบทก็ปูทางให้ตัวละครนี้ดูเก่งและน่าสนใจมาตลอด แต่ก็มาพลาดท่าเอาง่ายๆในช่วงท้ายไปเฉยเลยครับ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งวายร้ายที่น่าเสียดายอีกเช่นกันครับ อันดับที่ 7 คือเพชฌฆาตฟันเหล็กอย่างจอลส์นั่นเองครับ นี่คือวายร้ายที่แฟนหนังส่วนใหญ่ชื่นชอบ และคงจะเกลียดกันไม่ลง เพราะนอกจากจะมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและตายยากแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการสร้างสีสันและเรียกรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดี ซึ่งจอลส์ก็ได้ปรากฏตัวถึง 2 ภาค นั่นคือ The Spy Who Loved Me และ Moonraker ครับ โดยในภาค Moonraker นี้ได้เพิ่มมิติให้กับจอลส์มากขึ้น โดยการทำให้เขาได้พบรักกับสาวปริศนาคนหนึ่ง และกลายเป็นวายร้ายกลับใจในตอนท้ายนั่นเองครับ อันดับที่ 6 ตกเป็นของฟรานซ์ แซนเชสจากภาค License to Kill ครับ เจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่เผอิญไปจุดชนวนความแค้นของบอนด์เข้า เลยถูกบอนด์หมายหัวตามล้างตามผลาญกันอย่างดุเดือดในช่วงท้าย ตัวละครนี้จึงกลายเป็นวายร้ายที่โดดเด่นและน่าจดจำที่สุดในยุคของ Timothy Dalton ไปเลยครับ
Don't you want to know why?
อันดับที่ 5 คือคู่ปรับตลอดกาลของบอนด์อย่างเอิร์นสตาโบรโบเฟลผู้เป็นหมายเลขหนึ่งแห่งองค์กรสเปกเตอร์ซึ่งปรากฏตัวมาหลายภาคและมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงหลายครั้งด้วยเช่นกัน ถ้าหากให้เทียบเจมส์บอนด์กับแบทแมนแล้วโบเฟลก็เปรียบเสมือนกับโจ๊กเกอร์เลยครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็ได้สร้างบาดแผลทางใจให้กับบอนด์มาแล้วหลายครั้ง ดังนั้นโบเฟลจึงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5สำหรับผมครับ อันดับที่ 4 ผมยกให้กับออริกโกฟิงเกอร์จากภาคโกฟิงเกอร์นั่นเองครับเจ้าพ่อค้าทองคำที่มีแผนการอันทะเยอทะยาน ซ้ำยังเคยเกือบเล่นงานบอนด์ได้สำเร็จด้วยเครื่องยิงเลเซอร์ผ่าร่างสุดหวาดเสียว
Do you expect me to talk? No, Mr. Bond, I expect you to die.
นี่อาจจะเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ร่ำรวยที่สุดในแฟรนไชส์หนังเจมส์บอนด์เลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ 3 คืออเล็กซ์ เทรเวยนจากภาค GoldenEye อดีตเจ้าหน้าที่ MI6 รหัส 006 ผู้เป็นเพื่อนรักของบอนด์ที่ภายหลังได้เปิดเผยตัวตนและชาติกำเนิดอันขมขื่นที่แท้จริงออกมา ยิ่งทำให้วายร้ายรายนี้ดูมีมิติและน่าเห็นใจไปชั่วขณะ ก่อนที่จะเข้าห้ำหั่นกับบอนด์อย่างดุเดือด ด้วยความที่เป็นอดีตสายลับมาก่อน จึงทำให้มีฝีมือการต่อสู้ที่ทัดเทียมไม่แพ้กับบอนด์และผู้ที่รับบทเป็นวายร้ายรายนี้ก็คือชอนบีน ผู้ที่เคยเกือบได้เป็นเจมส์บอนด์ในขณะนั้นมาแล้ว แต่ก็แพ้ให้กับ Pierce Brosnan ครับ เลยได้มาเล่นเป็นวายร้ายในภาคนี้แทน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของตัวละครนี้จึงทำให้อเล็กซ์ เทรเวยนติด top three ในครั้งนี้ครับ อันดับที่ 2 ตกเป็นของเรดแกนวายร้ายสุดแกร่งจากภาค From Russia with Love ฉากปะทะฝีมือกับบอนด์บนรถไฟยังคงตราตรึงและยอดเยี่ยมสำหรับผมครับ และด้วยการปูบทที่ทำมาดีตลอดทั้งเรื่อง จะทำให้เราเห็นว่าวายร้ายรายนี้ดูเก่งกาจไม่แพ้กับบอนด์เลย จึงเป็นคู่ปรับที่ยอดเยี่ยมและสมน้ำสมเนื้อกับบอนด์จริงๆครับ และอันดับที่ 1 คือราอูล ซิลวา สุดยอดวายร้ายของผมจากภาค Skyfall ครับ ด้วยความอัจฉริยะและฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของฮาเวียร์ บาเดม ก็ทำให้วายร้ายรายนี้น่าจดจำไปในทันทีครับ ผมมองว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวายร้ายที่เก่งและระห่ำไม่แพ้กับบอนด์เลย ทั้งยังเป็นผู้ที่สร้างบาดแผลในใจของบอนด์อีกคนหนึ่งด้วย เหตุผลทั้งหมดนี้จึงทำให้ราอูล ซิลวาเป็นสุดยอดวายร้ายอันดับหนึ่งของผมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 สุดยอดวายร้ายของผมในครั้งนี้ และเพื่อนๆชอบวายร้ายคนไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Bond Fans Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ